วัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Ford Everest 2.2 Titanium Plus เกียร์ออโต้ 6 speed ปี 2019 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 769,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจะเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 15,000 บาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 30,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้รถสวยสภาพดี full option เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันค่ะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถครอบครัวพร้อมใช้งานเลยนะคะ พร้อมลุยเลยนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ค่ะด้วยเกียร์ออโต้ 6 speed ด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ ภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ จอ navigator กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD Air Digital ค่ะ มูนรูฟไฟฟ้าก็มีด้วยนะคะ หรูหราดูดี กว้างขวางนั่งสบายติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ เบาะหลังพับได้ด้วยนะคะ หรูหราดูดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เบาะหลังพับได้นะคะ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 25050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Ford Everest 2.2 Titanium Plus เกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ